กี่ตัวเนี่ยห้าหกตัวครับประมาณนี้แหละ
อืมประมาณห้าหกตัว
บางครั้งเราไม่ได้ออกไงเนี่ยแหละขี้มันเอาขี้มันออกไง
นี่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  นี่ก็กินก็เลยเนอะแปด เก้า สิบนี่เรียบร้อย
เรียบร้อยครับนี่ยังเด้งอยู่เลยอ่ะโอ้ โหมันเป็นเม็ดพริกเลยนะพ่อ
เอา
กินได้เหรอ
เออพวกก็ว่า
โอ้ย สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับนี่วันนี้ผมได้ของเด็ดมานะครับหลายอย่างเลยก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปหาพ่อกันก่อนครับผมโอ้โหวันนี้ดูสะอาดสะอ้านนะครับ ทำอะไร จากตอก นี่วันนี้มีของเด็ดนะ
เดือดยังอ่ะยังว่าน่ะ
นี่ เดูดู ของเด็ดเรา
ของเลียดเออพิษมันจะกันเนี่ย
<laughs> ใช่พริก
พี่กับมาอย่างอ่ะ
อันนี้อ่ะ
เออ
อันนี้มันเป็นของกินเล่นเป็นขนมอ่ะพ่อ
ไงอ่ะ
อืม
มากินอะไรวะเพี้ยขนาดอ่ะ
มันกินได้ผมเคยเห็นเขากินใน YouTube อ่ะกินแบบกรอบๆเหมือนขนมเลยกินเล่นเลย
เออผมเคยหันนั้นนะมันก็เลยกินก่อนนะ
ผมก็ยังไม่เคยกินนี่เขาบอกไงพ่อ
เออ ไหน
พริกทอดเนี่ยตราแม่อีพิมมันมีหลายรสชาตินะพ่อนี่
ไหน
นี่ อันนี้เป็น รสชาติอะไรเนี่ย
เนี่ย
อันนี้เป็นอะไร
นี่
อันนี้เป็นรสกากหมูต้มยำ
โอ
เดี๋ยวลอ้งชิมดูเนาะ
ขอเออพอลองชิมเถอะลองชิมก่อนเถอะ
อ่าลองชิมดูลองชิมดูเอามาให้พ่อชิมดูนี่อันนี้ครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ
เออ เออฝากค่ะ
<laughs> อันนี้เป็นน้ำปลาร้าพ่อ
ปลาละ
เจ้าเดียวกันเลยนี่
เนี่ยเจ้าเนี่ย
ครับ แม่อีพิมเหมือนกันแม่อีพิมนี่คือเจ้าของเป็นพิมรี่พาย
อ๋อ อืม
พิมรี่พายเนี่ยเป็นแม่ค้าออนไลน์พ่อขายของออนไลน์ไลฟ์สดแล้วก็ขายของอะไรเงี้ย
อ่า
เวลาขายของทีมีคนดูเป็นแสนเลยนะ
โอ้โห
จริงเดี๋ยวเราวันนี้เรามาชิมลองชิมน้ำปลาร้าเขาดู
น้ำปลาร้าก่อนเนาะ
อ่าน้ำปลาร้า
อย่างเขาชื่อมาน้ำปลาร้าไม่พิมพ์
น้ำปลาร้าตราแม่อีพิม
น้ำปลาร้าตาเมอีพิมพ์
นะแล้วก็มีนี่อีกพ่อนี่
ไหน
นี่ดูกันนี่กัน
เนี่ย กุ้งกุ้งแล้วก็อย่างปลาหมึก
เออกุ้งแล้วก็หมึกวันนี้เรามีนี่ไงพ่อมีน้ำปลาร้าไงเดี๋ยววันนี้ผมจะทำไอ้
เออกุ้งกับหมึก
ยำทะเล
ยำทะเล
ยำทะเลแต่มีแค่กุ้งกับหมึกนะ
อ๋อที่
ยำทะเลใส่ปลาร้านี่
น้ำลายไหลเนอะแล้วนี่นะ <laughs> อยากกันนะ
เดี๋ยววันนี้ผมจะทำให้พ่อกิน
อ่ะจิ้ม
ไปเดี๋ยวเตรียมเครื่องกันก่อน
เตรียมเครื่องก่อนอันนี้รับ
พ่อจากตอกเสร็จยัง
รับไว้นี่ก่อนเดี๋ยวบึ้ดกูจัก
ทำอาหารก่อน
ทำอาหารก่อน
หิว
หิวละ
<laughs> มาครับเริ่มจากกุ้งนะครับผม นี่จัดเต็มเลยกุ้งครับผม
เอา
โอ้ย ล้างให้สะอาดหน่อยครับผม นี่
โอ้ตุ่มริมเลยนะอย่าขนาดนี้โอ้นี่
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม อืม
นี่นะหมอขนาดนี้กุ้งนะ
แบบเดี๋ยวเราแกะเปลือกเพราะแกะเปลือกแล้วก็ลวกลวกแบบไม่ต้องสุกมากนะมันจะหนึบหนึบหวานหวานเออยำใส่น้ำปลาร้านะต้องรอชิมดูเนาะ
เออน่ากะน่ากะ เอา อืมตัวชิมดูก่อน
น้ำปลาร้าตราแม่อีพิมนะครับ กุ้งก่อนเดี๋ยวค่อยแกะนะครับล้างมันก่อน เยอะเลยครับคุณผู้ชม ต่อไปหมึกนะครับโอ้โหวันนี้จัดเต็มครับผมนี่ หมึกนี่ก็ต้องแบบดึงไงครับนี่หมึกมันนะพ่อหมึกมันถ้ามันแตกนี่ยุ่งเลยนะ อืม เดี๋ยวผ่าผ่าปากมันออกหน่อยนะ
อืม
ฟันมันอะ
นี่
ครับอันนี้เราออกตามแตกไม่เป็นไร นี่หัวมันก็จะได้ประมาณนี้ครับผม มันจะมีกระดูกมันนะ
นี่
อ่า มันเหมือนพลาสติกนะ อะไรไม่รู้อ่าประมาณนี้พอเดี๋ยวเราหั่นอยู่
นี่
โอเคครับหมึกเราก็ล้างนี้นะครับผมล้างเรียบร้อยครับผมต่อไปหั่นนะครับ เออนี่แหละพ่อหั่นชิ้นใหญ่ๆนี่แหละเดี๋ยวเราไปลวกมันก็จะหดอยู่นะพ่อเนาะ
อืมหดกะ
นี่นี่นะครับ หมึกครับผมหมึกเน้นๆเลย เต็มเขียงเลยครับกี่ตัวเนี่ยห้าหกตัวครับประมาณนี้แหละ
อืมประมาณห้าหกตัวนี่
หืมดูดิคุณผู้ชมเต็มเลยอะ โอ้ย อือหือ มีหนวดนี่ไม่หั่นแล้วครับใส่เป็นชิ้นนี้เลยต่อไปกุ้งนะครับอ่ะจัดการกุ้งพ่อ
กุ้งนี่อะไรอ่ะ
กุ้งนี่หักหัวเลยพ่อหักหัวเลยหักหัวแล้วแกะเปลือกครับครับผม
ฮะ หักไงกะ นี่เหรอหักเนาะ
อืมหักเลยนี่โอ้ยมันมัน มันทะลักเลยนี่
นี่เก็บไปก่อนก่อน
โอ้ยพ่อเนี่ย
ฮะ
จริงๆอ่ะหัวนี่ก็เอาทอดกรอบได้นะทอดกระเทียมอะไรอย่างเงี้ย
อืมบ่นั่น
แต่ แต่ว่าวันนี้เรามีนี่อยู่พริกกรอบอยู่
อืม
อันนี้ก็มันก็กรอบแล้วครับก็
เออลองลองจิ้มวัดก่อน
เอาหัวกุ้งไว้ก่อนเอาเดี๋ยวผมเอาไปบ้านเอาให้น้องทอดกระเทียมเงี้ยอร่อยพ่อ
อืม อืมอืมเนี่ยอะไร
นี่แกะเปลือกนะครับกุ้งไซส์ใหญ่ไหมพ่อ
ใหญ่กะบอกอีน่ะบอกอีหม้อเนอะกล้องนะนี่
อ่า นี่ต้องต้องเหลือหางไว้หน่อยว่าจะสวยดี
อ๋อเดี๋ยวหน่อยเนาะ
อ่า
นี่
นี่มาเนี่ยแหละเดี๋ยวต้องผ่าหลังพ่อ
ฮะ
เอามีดผ่า
ผ่าหลังเลยกะ
ครับผ่าเนี่ยเอาเส้นขี้มันออกไงอืมนั่นแหละปึ๊บอืม เนี่ยขี้มันพ่อ บางครั้งเราไม่ได้ออกไงเนี่ยแหละขี้มันเอาขี้มันออกหน่อย
นี่เนาะนี่นี่นี่ โอ้อีก็กินก็เลยเนอะกินปลาขี้ยอดอะไรเหรอนี่ก็กินอ่ะ
เออใช่ใช่
นี่นี่
ดูมันยังเด้งๆสดๆเลยนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยหนึ่งชิ้นครับได้ละ มาเดี๋ยวเราก็จะทำให้หมดนะครับเดี๋ยวช่วยพ่อแกะก่อนนะครับผม
นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับผม
เรียบร้อยตัวสุดท้ายโอ้ยดูกุ้งเราอื
อ๋อ ในกุ้งนะครับในหมึกนะครับในหมึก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 
นี่ เน้นๆทั้งสองเลย
ฮะ
ลวกกุ้งกันนะครับ
กระทะลงเตาแล้วครับ ใส่น้ำลงไปแล้วครับผม
แป๊บเดียวคุณผู้ชมดูดิใกล้เดือดแล้วครับ นี่พ่อเดี๋ยวถ้าน้ำเดือดนะเราก็ใส่กุ้งลงไปก็ประมาณครึ่งนาทีนับหนึ่งถึงยี่สิบเงี้ยประมาณเนี้ยให้มันแบบเหลืองออกเลยมันจะแบบ
อืม อืมมากมือ
หนึบๆมันจะไม่มันจะไม่เหนียว
อืมมากกรึบกรึบเหมือนกันเนาะ
มันกรึบๆอะใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับเดี๋ยวร้อนมันเดือดกัน
นี่นี่นี่ทานในหายหมดแล้ว ปรุงแล้วเนอะ
เดือดแล้วเนาะนี่
เดือดแล้วนะน่ะน่ะตกตกตกขึ้นแล้วนะ
แป๊บเดียว สุดยอดครับเตาเรา ดูครับดูครับคุณผู้ชมเดือดบุกๆแล้วครับเรียบร้อยครับไป
โอ้โห โอ้ นี่ครับใส่กุ้งลงไปแล้วครับผม
ใส่กุ้งลงไป อะไรพ่อนี่ ใส่ลงไปเลย อืม ให้มันพอตึงๆนะครับ
เท่าหวยขนาดเนอะ
อืมโอ้ยนี่ ใช้ได้แล้วพ่อเนี่ย
เพราะว่านะเนาะ
ใช้ได้แล้ว อีกหน่อยอีกหน่อยคนอีกหน่อยแป๊บเดียวครับ
โอ้โห
นับถึงสิบพ่อ
เก้าสิบนี่เรียบร้อย
เรียบร้อยครับนี่ นี่เราเตรียมน้ำเย็นไว้นะครับจะน็อกในน้ำเย็นนะผม นะพ่อ
ลงไปแล้วครับ
ปึ๊บโอ้ยการน็อกน้ำเย็นนะพ่อมันจะทำให้มันกรอบ
กรอบกรอบกะ
แล้วก็แบบความสุกของมันมันจะหยุดเลยอ่ะ
โอ
มันจะได้มันจะไม่แบบสุกเข้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่ไม่งั้นกุ้งมันแข็งไง
้
นี่น็อกน้ำเย็นเลยอ่าคนนะพ่อเฮ้ย เฮ้ยเด้งไหมเด้งไหมไหนขอจับดูหน่อย
นี่
โอ้ยคุณผู้ชมดู ดึงๆเลย อือ
กระทะลงต่อให้มันกำนะครับผม
ต่อไปลวกหมึกครับผม
โอ้ย
เดือดอีกแล้วครับผม
โอ้หานาทีเนี่ยเหมือนกันเลยเนอะ
ไม่ใช่ถึงนาทีกว่าครับเดือดแล้วอ่ะต่อไปครับผม
นี่มึกนะครับใส่มึกลงไปแล้วครับ
หมึกครับ โอ้ยโอ้ยไอพวยพุ่งครับ หมึกนี้เราร้อยน้ำเดือดอีกทีหนึ่งพ่อ
เอางั้นกะ
ครับให้มันสุกหน่อยนี่ครับเดือดอีกทีหนึ่งแล้วครับผมได้แล้วพ่อ
ได้ละได้ละ
เฮ้ย
นี่ครับบัวแล้วครับผม
เรียบร้อยคนให้เข้ากันครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปทำน้ำยำกันครับผมเรียบร้อยดูกุ้งหมึกครับผมเดี๋ยวมาทำน้ำยำกันนะครับนี่เอ้ยบอกเครื่องก่อนยังไม่ได้บอกเครื่องเลยคุณผู้ชมนี่ครับเครื่องขาดไม่ได้นะครับผมก็คือนี่น้ำปลาร้านะครับวันนี้เราใช้น้ำปลาร้าอีแม่พิมพ์แม่อีพิมพ์ไม่ใช่อีแม่ <laughs> แม่อีพิมพ์ครับผม
น้ำปลาละมีอีพิม
เออใช่แม่อีพิมพ์ใช่ถึงละก็ลองดูครับน้ำปลาร้ามาให้พ่อลองแล้วก็จะมีพริกนี่ด้วยนะครับชูรสครับผมน้ำปลานะครับแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับมะนาวครับผมพริกแดงนะครับแล้วก็หอมแขกหัวใหญ่เนี่ยมันเข้ากับยำมากเลยนะพ่อนะ
เออแม่นแม่นนะของแขกนะ
แล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับเครื่องแค่นี้พ่อเดี๋ยววันนี้เราจะลองปลาร้าไงปลาร้าจะผ่านไม่ผ่านเนี่ยไม่ต้องใส่เครื่องเยอะ
อืม
เพราะว่าถ้าปลาร้าอร่อยเนี่ยแค่นี้อร่อยแล้ว
อร่อยเนาะ
ให้ลองชิมลองชิมครับ
ลองลองชิมก่อน
มาเริ่มครับผมเริ่มจากการนำพริกนะครับลงไปโขลกครับผม
อืม
พริกเน้นๆครับ กี่เม็ดนะพ่อ
โอ้สิบกว่า
ถึงไหม
ถึงกะ
เมื่อกี้ไม่ได้นับครับนี่พริกประมาณนี้ครับผมมาเดี๋ยวเริ่มยำเริ่มทำกันเลยครับใส่พริกลงไป ต่อไปก็เริ่มปรุงเลยนะครับผมเริ่มจากน้ำปลาครับน้ำปลานิดหน่อย อืมตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับผม แล้วก็นี่ครับผงชูรสครับใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> แล้วก็ขาดไม่ได้ครับผมน้ำปลาร้านะครับต้องมีนะครับผมลองดูลองดูเจ้านี้นะน้ำปลาร้าชื่ออะไรนะพ่อ
น้ำปลาร้า มีพิมพ์ยัง
แม่อีพิมพ์
<laughs> มีอีพิมพ์
เขย่าหน่อยเขย่าหน่อยเอาไปใส่อันนี้ได้ไหมพ่อเนี่ยไข่เจียวอย่างเงี้ยน่าจะได้นะไข่เจียวปลาร้าอย่างเงี้ยนะ
ได้นะอืม ไม่ได้นะ
หอมอยู่หอมอยู่
ไม่หวานไหม
ลองดมดู หอมอยู่นะไม่เหม็นนะ
อืมหอมหอมหอมกลิ่นหอมเลย
หอมอยู่ นะครับน้ำปลาร้าใส่ลงไปครับผม จืบ
อืม
โอ้ยนัวนัว อุ้ย
โอ้ เอออันกะ
เฮ้ย
โอ้มาละลองชิมลองชิม
น้ำปลาร้าเน้นๆอ่ะคนก่อนนี่นัวๆแน่นอนครับผม นี่ก็คนให้น้ำตาลละลายเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ต่อไปหอมแขกครับผมมันเข้ากันนะพ่อนะ
ความเสียงให้เข้ากันเลยใส่เยอะๆเลย
อืม ใส่เยอะหน่อย
โอ้เหมาะนะ
เหมาะเหมาะ อืมชิ้นใหญ่ๆเลย
อืมที่ใหญ่ๆเนี่ย
แบบว่า
ขวาบขวาบเลย
ใช่
เท้าหั่นเล็กๆมันมันมาหู
ใช่อันนี้จับกินเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยนี่
อืมนะ
ใส่ลงไปอย่างนี้ครับ ต่อไปครับผมผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่งนี่ก็ขาดไม่ได้นะ
อืมนั่น
ยำเนี่ยมันต้องมีครับ
อืมต้องไทยนั้นเนี่ยนะ
อืมกลิ่นมันเข้ากันนะ
มันเข้ากันยำมันเป็นอย่างเนอะ
อืม ครับ
ใส่ผักไผ่หอมรวนได้นี่
อ่านี่ใส่ผักหวานมันไม่ได้ต้องใส่เนี่ยแหละพวกนี้แหละต่อไปมะนาวไร้เม็ดนะครับเอานี่ใส่หน่อยนะ
อืม ได้ นั่นน่ะ อืมเออนะครับนะครับอืมใส่เลย
ใส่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 เลยอืม นี่ครับ น้ำมะนาวบีบลงไปโอ้โหดูน้ำดิ อือ
เข้า
ต่อไปก็คลุกน้ำยำให้เข้ากันนะครับผม อืมดู จัดจานแน่นอน
อ่า
ใส่หมึกลงไป ตามด้วยนี่ครับกุ้งลวกของเราโอ้โหยังดึงๆอยู่เลยพ่อ
อืม
ยังเด้งอยู่เลยอ่ะโอ้
อ่าอ่า
มัน ไอเราเห็นอย่างเงี้ยมันน่ากินแล้วนะ
อืมมา
แต่ว่ากลิ่นมันอะอยู่ตรงนี้มันจะมีกลิ่นมะนาวกลิ่นน้ำปลาร้ากลิ่น
อ๋อ อืม กินปลาร้านี่ขึ้นเดือ
ขึ้นเลยโอ้ย
อ่า อ่า
ดูกุ้งอะ
อ่ะ
เป็นตัวเลยอะ
อืมอืมอืม
หมดไหมพ่อเนี่ย
อ๋อหมดกะ
<laughs> หิว
หมดแน่นอน
กลิ่นมันหอมด้วยอะตอนนี้คือหอมมาก
อืม อืม เอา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 เรียบร้อยแล้วกะเออขยะขนาดนั้น
เรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วพ่อ ไป จัดใส่จานจัดใส่จานไปชิมกันนะผมเรียบร้อยครับมา
อื ม
เรียบร้อยแล้วครับยำของเรานะครับคุณผู้ชมเอาพ่อ
กินขึ้นมาสุดยอดนะกินนะนะโอ้
กินปลาร้าหอมเหมือนกันนะ
โห
เดี๋ยวพ่อลองชิมก่อนเป็นไงนี่
กินมาครับ
จุ่มน้ำปลาร้าหน่อย ไหนพ่อดูกุ้งหน่อย
นี่
นี่กุ้งเป็นตัวเด้งดึงๆเลยนะครับเอาเลยพ่อ ปึ๊บ อืม เป็นไงครับ กุ้งตัวใหญ่ครับผม
อี้ก่าเหมาะขนาด
อีกาหมวกขนาด
อี้ก่าอี้ก่าเหมาะขนาด สุดยอดเนอะ
สุดยอดเหรอ
โอ้ หอมขนาดแล้วกูเนี่ยหนึบตึบดีเนอะ
เพราะเราลวกแบบแป๊บเดียวไง
อืมน้ำปลาร้าเขานั่งขนาดละเหมาะขนาดละ
หนึบหนึบ ผ่านนะเจ้านี้นะ
อืมผ่านผ่านได้ผ่านแน่นอน
น้ำปลาร้าผ่านหมึกอะหมึกยังไม่ลองเลย
อืมลองมือก่อน
ลองหมึกลองหมึกหน่อย
ตัวเนี่ยใหญ่ๆเนี่ย
นี่นี่นี่ลองดูลองดู
นี่ขาวโชโลเนี่ย
เฮ้ย
นี่นะครับ อืม
หนึบหนึบ
เหมาะเหมาะง่ายง่ายเนี่ย
อืมไป
ง่ายก็อร่อย
ไปเดี๋ยวพ่อเอานี่มามา
อืม
พริกพริกแล้วอ่ะเออนี่
อ๋อเนี่ย
พริกดูพ่อว่าเผ็ดใช่ไหม
นี่นี่ ต้องต้องอันนี้ก่อนเนาะ
ครับฉีกเลย ฉีกข้างฉีกหมดเลยพ่อนี่ฉีกให้มันสุดๆเลย อ่า นั่นแหละครับลองดู
ผมเคยได้จิ้มเนี่ยเนี่ย
ไอ้ทีนี้พ่อผมก็ยังไม่เคยเห็นเป็นไงของจริง
เนี่ย
อ๋อโอ้ยมันเป็นเม็ดพริกเลยนะพ่อ
เอา
กินได้เหรอ
เออพวกก็ว่า
โอ้ยพอละ
อ๋อพวกกันเนาะ
ได้พอแล้วครับ อุ้ยมันมีพริกแล้วก็มีงาช้อนหนึ่งเลยพ่ออ่ะลองดู กลัวเผ็ด
ผมเคยจิ้ม
ไม่เผ็ดเอาเลย
ฮะ
หนึ่งช้อนเลย
เอาเนาะ
เฮ้ยลูกผู้ชายกลัวอะไรพ่อ
เอาผู้ชายเอา
นี่นี่นี่อันนี้ไหนนี่ไหน
เอา
เป็นเม็ดเป็นเม็ดเนี่ยอืม รู้เรื่องรู้เรื่อง
เออ
อ่ะ
นี่
หมูกรอบ กรอบเลยอ่ะ
อืม
เป็นไง
เผ็ดสิเผ็ดเผ็ดอืม
ไม่เผ็ดเลยเหรอ รสชาติเป็นไงพ่อผมยังไม่เคยกินเลยนะ
รสชาติมันแล้วก็ไม่กลิ่นกลิ่นกลิ่นงากลิ่นพริก
อ๋อแต่ไม่เผ็ด
ทั้งอย่าง ไม่เผ็ดด้วยนะแปลกเลยอืม
เฮ้ยแปลกดีแปลกดี กินเล่นได้ไหม
อะไรอ่ะอะไรนะ เนี่ย
อืม
อืมอะไรนี่
<laughs> ทำไงไม่รู้เหมือนกันไอ้ไอ้อีกรสหนึ่งพ่อลองลองอีกรสหนึ่ง อันนี้เป็นรู้สึกว่าจะเป็นกากหมูต้มยำมั้งโอ้ยนี่ไม่เหมือนพ่อโอ้ยนี่มีแคบหมูด้วยมีกากหมูด้วย อืม เนี่ยนี่มีกากหมูด้วยนะ
กากหมูลองจิ้มนะครับ
กรอบกรอบนี่มาเลย เหมือนกันไหมซอนเนี้ย
หืม
ซอนนี้เหมือนกันไหม
มันเหมือนกัน
อืมอันนี้เป็นไง
มันมีกลิ่นอย่างคล้ายๆเหมือนมะกรูดอะไรอย่างนะ
มีมีเป็นมะกรูดด้วย
เออเนี่ยอันนี้มันมีชมชมหน่อยเนาะ
ส้มเหรอ
ชมหน่อยเผ็ดหน่อย
อ๋อครับสรุปกินเล่นได้
อันนี้นะ ไล่ไล่ไล่
ไม่เผ็ดนะ
ไม่เผ็ดอะไร
โอเค
อืม
ไปเดี๋ยวผมกินด้วยแล้วครับอยากชิมแล้วเหมือนกันยังไม่เคยกิน้นะเนี่ยอยากลองชิมแล้วเหมือนกัน
โอ ย
เป็นไงบ้างอ่ะขอยำก่อนแล้วกัน
อื
ขอชิมน้ำปลาร้าดูหน่อยสินี่ต้องตักพร้อมๆกันอย่างเงี้ยเพราะหลายๆอย่าง
ม
มือด้วยเนี่ยเนี่ยโอ้โหมาคำแรกครับผม อืม ผ่านผ่านน้ำปลาร้าผ่านเลย
อืมเหมาะ
อืม เราใส่แค่น้ำปลาชูรสน้ำปลาร้า
อืม
น้ำตาลเพิ่มความหวานหน่อย
มะนาวเนี่ยเข้าขนาด
อืม หอมเนี่ยหอมแขกเนี่ยมันเข้านะ อืม อืม มันตัวเลยครับ อือหือกุ้งมันเด้งอะพ่อ
อืม
อืม อือหือ ขอลองนี่หน่อย
เอาไป
ไม่เผ็ดจริงนะพ่อมันกินเยอะเลยนะ
อืม อืม
กินเผ็ดไม่ค่อยได้นะเนี่ย
ไม่เผ็ด
ดูพ่อไม่เผ็ดนะครับ อืม
อืมกลิ่นพี่จะมีอยู่นะที่มันแบบเผ็ด
อืมแปลกๆเนาะ
อืมเปียกนะยังไงทำกับหัวเก่งเนี่ยคนนั้นนะเก่งขนาดนี้
อืม ไม่กลิ่นพริก
อืม
แล้วก็กลิ่นงา
อืมงา
อืม แปลกๆดีไม่เผ็ดครับ ลองลองนี่ดู กากหมู อืมในรสต้มยำเปรี้ยวๆหน่อยอืม
อืมนั่นแหละ
แต่น้ำยำอร่อยจริงชอบเลยอะ ปรุงง่ายๆครับน้ำปลาร้ามันดีมันอย่างเงี้ยมันทำง่ายเนาะ
อืมทำงาน
แนะนำเลยใครใครอยากลองปลาร้านี่นะครับไปสั่งได้ที่ในเพจ พิมรี่พายขายทุกอย่าง
อ๋อ หม้อเนื้อน้ำปลาร้านะหม้อ
อืม
<coughs> อร่อย
อืมแล้วก็พริกกรอบอืม อืม อันนี้กันอ่ะ ลองไปหาสั่งลองไปหาชิมกันดู
อืม
อืมดูกุ้งดิ อืมเด้งอ่ะ ถ้าลวกต้องลวกอย่างนี้ป่ะ
อืมน่ะจับหมดเลยเนี่ย
ครับ ถ้ายำมันเข้ากับหอมแขกจริงนะ
เข้าเลยนะของแข็งนะ เหมาะขนาดนี้ ท่าท่าท่า
อืม กุ้งมันหวานมันเด้ง
อืม
ไม่เหนียวครับ อืม เป็นไงกุ้งชอบไหม
ชอบนะ
อืม ปลาร้านี่ก็แปลกนะมันไม่ได้มีกลิ่นปลาร้าเหม็นๆนะมันกลมกล่อมอ่ะ
มันเข้มข้น
อืม มันทำให้ยำทำให้อะไรอร่อยอ่ะ
คือทำมาใส่ยำเนี่ยมันมีข้าว
อืม
หอมเลยอ่ะ
อืมถ้าคุณผู้ชมอยากกินไปซื้อที่ไหนนะ
สั่งเนื้อเพชรอ่ะ
ทางในเฟซในเพจ
อืมเนื้อเพชร
เพจเพจอะไร
อย่างไรเพชร
พิมรี่พายขายทุกอย่าง
เออพิมพ์พายผักขายทุกอย่างเออ
อยากให้พ่อชิมนานละ
เออพริกเนี่ย
อืม เขากินกันแบบสุดยอดเลยอ่ะ มันน่าอร่อยมากไง
มันก็อร่อยอยู่เนาะ
อร่อยอยู่แล้วมันไม่เผ็ดเงี้ย
อืมครับ
มันก็เลยมาให้พ่อชิม ตัวนะด้วย อืมกรึบกรึบกรึบนี้เลยอ่ะ
อืมเหมาะ
น้ำปลาร้านัวจริงมันไม่ได้เค็มไม่งั้นซอสไม่ได้
เนี่ย
อืมโอ้ยพ่อมาเอามะนาวก่อนเดี๋ยวกุ้งไม่ปิดคนละตัวปิดท้าย อืม
เหมาะ
โอ้ย
อืม อืม อ่าแล้ว
ปิดท้ายแล้วนะ
ปิดท้ายปิดท้ายกุ้งก่อน
มาครับ ปิดท้ายกุ้งคนตัวครับผม โอ้ย
ไม่ได้เต็มตีเลยอะกุ้งกุ้งกับปลาหมึกนี่นะ
ทำที่ กุ้งลวกดีมากวันนี้สะใจเลยมา อืม อืม อ่า
อันนี้เหมาะ
สะใจ อืม
อืม
สุดท้ายหน่อยพริกอ่ะ กินไปกินไปไม่รู้ว่าเผ็ดอันนี้หรืออันนี้ <laughs> กินอะไรก็เผ็ดไปหมดแล้ว
เพราะว่าอันนี้เผ็ด
เผ็ดนี่เนาะ
เดี๋ยวจะมากี้นี่กะ
ครับ โอเคก็วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับยำกุ้งปลาหมึกนะครับ